ครับในกรณีที่ได้ที่ได้ก้ามปูทั้งสี่ด้านนะครับ การแก้ไขก็จะมีหลายวิธีนะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือ ดูนะครับหน้านะครับ หน้าสีส้มนะครับตรงข้ามกับ แกน ตรงข้ามกับตัวกลางสีส้มนะครับ น้ำเงินนะครับตรงข้ามกับหน้าสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับก็เรียกว่าก้ามปูทั้งสี่ด้านที่เหมือนกันเขาเรียกจะใช้การแก้ไขก็ใช้สูตรหนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งก็คือ นะครับเอาตามความเข้าใจของ ของผมเลยนะครับแต่ถ้าทุกคน ใช้ได้ก็นำไปใช้นะครับตัวนี้ผมจะใช้สูตรนะครับ ปัดกลางนะครับสองครั้งหนึ่ง สองนะครับปัดบนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับปัดกลางสองครั้ง หนึ่งสองไขปัดบนสองครั้งหนึ่งสองปัดกลางสองครั้งหนึ่ง สองปัดบนหนึ่งครั้ง หนึ่งปัดกลางสองครั้งหนึ่งสองนะครับก็จะได้นะครับ แก้ไข เห็นไหมครับ ลองทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ก้ามปูเห็นไหมครับ ได้ก้ามปูทั้งสี่ด้านหนึ่งสองสาม สี่นะครับ จะใช้สูตรนี้ได้จะต้องหน้านะครับ สีนะครับสีแดงต้องอยู่ตรงข้ามกับหน้าสีแดงนะครับ นะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงิน ต้องอยู่ตรงข้ามหน้าน้ำเงินนะครับการแก้ไขก็คือ ปัดกลางสองครั้งนะครับ หนึ่ง สองนะครับปัดบนหนึ่งครั้งหนึ่งปัดกลางสองครั้งหนึ่ง สองปัดบนสองครั้งหนึ่งสองปัดกลางสองครั้งหนึ่งสองปัดบนหนึ่งครั้งหนึ่งปัดกลางสองครั้งหนึ่ง สองนะครับ อ่าก็จะได้นะครับ